ขอบคุณพี่สุนันทาทิศนอกครับ คลิปนี้ถือว่าค่อนข้างยากทีเดียวแหละ ผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดนึงครับ ไม่งั้นจะมีแต่สมาคม New Japan เยอะมาก กลายเป็นแมตช์สุดยอดที่สุดของแต่ละสมาคม สิบ ค่ายครับ เริ่มที่อดีตสมาคมยักษ์ใหญ่อย่าง WCW และแมตช์สุดยอดของสมาคมนี้คือ ริก แฟร์เจอกับ ริกกี้ สตีมโบ๊ททั้งคู่เจอกัน สาม ครั้งนะครับ แต่ในศึก Clash of Champion ที่ต้องเอาชนะ สอง ใน สาม ถือเป็นสุดยอดที่สุดแล้วครับ ส่วนความมันของแมตช์นี้คือ ริก แฟร์ตอนนั้นเป็นอันดับหนึ่งครับ ส่วนริกกี้ สตีมโบ๊ทเพิ่งย้ายกลับมาและริกกี้เป็นขวัญใจนะครับ ทั้งคู่ขึ้นชื่อดมต่อมาที่ถูกปิดไปแล้วอย่าง ECW จริงๆควรจะเป็นแมตช์ที่ใช้อาวุธเยอะๆนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าร๊อบ แวนแดมเจอกับเจอร์รี่ลินช์เขาว่ากันว่าศึก Hardcore Heaven เป็นการเจอกันที่ดีที่สุดของทั้งคู่นี่ครับ แต่จริงๆ ทั้งคู่เนี่ยเจอกันมันแน่นอนครับ เพราะถ้าส่วนใหญ่เวลาเราเห็นนักมวยปล้ำหลบท่านี้ได้ เขาก็จะโดนสวนกลับทันทีแต่คู่นี้ครับไม่ใช่อย่างนั้นเลย สวนกันไปสวนกันมาสวนกันมาสวนกันไปไม่รู้จะลงเอยยังไง และทั้งคู่ปล้ำกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยแทบจะละสายตาไม่ได้เลยครับ เพราะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาและแมตช์นี้ใช้แค่เก้าอี้กับโต๊ะเท่านั้นนะครับแต่มีการใช้เก้าอี้แบบสร้างสรรค์ด้วยออกท่าต่างๆมากมาย เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในแมตช์ที่ดูต่อเนื่องได้จนจบเลยครับ และพูดถึงความต่อเนื่องสมาคม Total Non-Stop Action หรือ ที เอ็น เอ แมตช์ที่มันที่สุดของสมาคมก็คือ Unbreakable ปี สองพันห้า ครับ ระหว่าง เอ เจ Styles เจอกับ Christopher Daniel และ Samoa Joe ชิงแชมป์ X Division ถ้าไม่เคยดู เอ เจ ตอนผมสั้นนะ แนะนำไปดูแมตช์นี้ครับ แล้วจะรู้เลยว่าทำไมเขากลายเป็นขวัญใจอันดับหนึ่งของแฟนๆครับ ไม่ต่างจากคริสโตเฟอร์แดเนียลเลยครับ ดูแล้วรู้เลยว่าความสามารถเขาใหญ่กว่าตัวจริงครับ สมกับเป็น Fallen Angel และตอนนั้นซามวนโจเพิ่งเข้าสมาคม ที เอ็น เอ ใหม่ๆครับ บทบาทเหมือนบร็อกเลสเนอร์เลยทำลายล้างไปหมด และทั้งสามคู่อยู่ใน top form นะครับ และสามคนนี้เป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้กับสมาคม และถ้ามาเจอกันความมันก็ต้องบังเกิดครับ ต่อกันสมาคมอินดี้อันดับหนึ่งอย่าง Ring of Honor เป็นการเจอกันระหว่างเควินสตีนหรือเควินโอเว่นเจอกับเอลเจเนริโกหรือแซมมี่เซนเนื้อเรื่องแบบ เอ็น เอ็กซ์ ที เลยครับ เควินหักหลังเอลเจเนริโกหรือแซมมี่เซนและก่อนหน้านี้ก็เจอกันมากมายครับ แต่ที่มันที่สุดคือศึกใหญ่ Final Battle ปี สองพันสิบ เป็นการเดิมพันหน้ากากของแซมมี่และอาชีพของเควินครับ แมตช์นี้มีให้รับชมฟรีใน YouTube ครับ ไปชมกันดีกว่า ไม่อยาก spoil พอย้อนมาที่ เอ็น ดับเบิลยู เอ ครับ ส่วนใหญ่แมตช์มันๆดังๆ ก็ต้องมีนักมวยปล้ำดังๆนะครับ แต่ที่นี่เป็นการชิงแชมป์ ยู เอส ครับ ระหว่าง ทูรี่บันชาร์ดกับ Magnum ที เอ มันๆตรงไหนรู้ไหมครับ ตรงที่อยู่ในกรงไม่พอครับ และทั้งคู่เหมือนจะฆ่ากันจริงๆเลยอะและช่วงนั้นปี แปดห้า ครึ่งหนึ่งก็เชื่อว่าเป็นการแสดงครับ และครึ่งหนึ่งเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเลยนะ และแมตช์นี้สมจริงมากครับ มีเลือดตกยางออกกัน และที่สำคัญแบนชาร์ดครับ เอาเก้าอี้มาตีให้เป็นเศษไม้แล้วเอาเศษไม้นั้นน่ะไปทิ่มหน้า แต่สุดท้ายโดนแมกนัมแย่งไปและเอามาทิ่มเองครับ เลือดไหลอาบเลย จริงๆแต่ละอันดับก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมไปศึกษาที่ว่า คนพูดถึงแมตช์นี้มากในสมาคมเนี้ย อย่างเช่นของ Triple A นะครับ คราวนี้ไปที่เม็กซิกันและสมาคมลูชาดอร์อันดับหนึ่ง เขาจะไม่บอกนะครับว่าแมตช์ไหนสุดยอด แต่จะบอกเป็นปีไปว่าปีนี้แมตช์นี้สุดยอด และปี สองพันสิบเก้า ครับ เคนนี่โอเมก้ากับเลฟินิกคือถ้าจะหานักมวยปล้ำใส่หน้ากากมาแทนเรย์มิสเตริโอได้ ผมว่าคนนี้ครับมีสิทธิ์สูง และโอเมก้าก็สุดยอดอยู่แล้ว กลายเป็นทั้งคู่สุดยอดมาเจอกันก็มันสิครับ ไปดูสมาคมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกครับ ซี เอ็ม แอล แอล ค่ายของเม็กซิโกครับ กรณีเดียวกันเลยคือแมตช์สุดยอดอ่ะมันถกเถียงกันยากมาก แต่ผมขอแมตช์นี้ครับมิสซิโก้นะครับหรือซินคาร่าดั้งเดิม เจอกับอัลติโมเกเรโรคราวนี้เราจะได้เห็นลีลาของมิสซิโก้แบบเต็มที่เลยครับว่าทำไม WWE ต้องการนำตัวเข้ามาและกลายเป็นสตาร์ที่ยิ่งใหญ่เขาทำได้ดีนะครับตอนนี้ และชอบที่สุดคือตอนจบครับ แกถอดหน้ากากอัลติโมครับแล้วก็รวบกดเลย ที่ผมชอบนักมวยปล้ำลูชาดอร์คือ ค่าแพ้ไม่ว่าเสียเข็มขัดไม่ว่าอย่าเสียหน้ากากเป็นพอ เพราะถือเป็นตัวตนของเขาครับ ถ้าถูกถอดออกมาเหมือนกับเสีย character นั้นทิ้งไปเลย กลับมาที่ญี่ปุ่นครับ แมตช์ยอดเยี่ยมนี่มีมากมายเลยครับ และคงต้องพูดถึงแมตช์นี้ครับ เคนนี่โอเมก้าเจอกับ okada ในศึก Dominion ปี สองพันสิบแปด ชิงแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี เดฟเมลเซอร์ครับ ผู้เขียนข่าวมวยปล้ำแกชอบให้คะแนนแมตช์มวยปล้ำครับ สูงสุดคือ ห้า ดาวนะ แต่แมตช์เนี้ยได้ เจ็ด ดาว พูดโดยรวมนะครับความสนุกของคู่นี้ เคนนี่โอเมก้าฝีมือดีอยู่แล้ว okada ถูกพูดถึงมากครับว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ดีที่สุดในโลกณตอนนี้เลยนะ ทั้งๆที่เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เหินหาวเก่งลีลาดีที่สุดหรือแข็งแรงที่สุด แต่การปล้ำของเขาแต่ละแมตช์น่าติดตามมากครับ และเขาทำให้คู่ต่อสู้เขาดูดีขึ้นกว่าเดิมอีกครับ และเคนนี่ก็ดีอยู่แล้วกลายเป็นทวีคูณเข้าไปอีก และเท่านั้นไม่พอ okada ครองแชมป์มานานมากครับ ป้องกันได้ตลอดเลย okada เป็นธรรมะนะครับ แต่ทุกคนก็ลุ้นว่าเคนนี่จะสามารถคว้าชัยจาก okada ไปได้ไหม กลายเป็นย้อนกลับไปเหมือนแมตช์ที่ริกแฟร์เจอกับริกกี้สตีมโบ๊ทเลยครับ คือลุ้นกันทั้งแมตช์ แทบนั่งไม่ติดเก้าอี้และก่อนไป WWE ครับ ขอพูดถึง เอ็น เอ็กซ์ ที ก่อน แมตช์นี้ครับ จอห์นนี่กากาโนเจอกับอดัมโค หลังจากโทมัสโซต้องสละเข็มขัดไปเนื่องจากการบาดเจ็บ และ สอง คนนี้ยังไม่เคยมีใครเป็นแชมป์โลกเลยนะครับ และเป็น สอง คนที่แฟนๆ อยากให้ถือเข็มขัดมากที่สุด แล้วจะเป็นใครอ่ะในเมื่อเข็มขัดมีเส้นเดียว ก็ลุ้นกันทั้งแมตช์เลยครับ และเป็นแมตช์สองในสามนะครับ ชนะ สอง และแมตช์นี้ชื่อจอห์นนี่กากาโนที่ถูกเรียกว่าจอห์นนี่เรสลิงเป็นชื่อที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ และในที่สุด สมาคมอันดับหนึ่งในอเมริกา ขอบอกเลยอันนี้ยากยากมาก แต่ต้องยกให้ The Undertaker กับชอนไมเคิลในศึก WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบห้า ครับ ทั้งคู่ถือเป็นนักมวยปล้ำที่มีประสบการณ์สูงที่สุดณตอนนั้นในสมาคมนะครับ แล้วเก๋าเจอเก๋าอะแถมสถิติของ Undertaker ก็มีเป็นเดิมพันอีก ถึงแม้ Undertaker จะดูเหนือกว่า แต่ชอน เฮ้ยคนละชอนแล้ว ชอนคนนี้ทำให้ดูเหมือนว่าเขาสามารถลบล้างสถิติอันเดอร์เทเกอร์ได้ และแต่ละคนก็สามารถจับทางของแต่ละคนได้เลยครับ คือแกใส่ท่านี้มาข้าสวนท่านี้กลับ ยิ่งเพิ่มความสมบูรณ์แบบของแมตช์นี้เป็นอย่างมากครับ หวังว่าจะถูกใจพี่สุนันทาทิพย์นอกนะครับ ก็ขอบคุณคอมเมนต์ของพี่ๆแต่ละคนนะครับ ได้ชมแน่นอนครับของทุกคน แต่ขออดใจรอ ถ้าเรื่องของที่ขอยังไม่มา ก็ชมของคนอื่นไปก่อน ไว้รอดูคลิปหน้าว่าจะเป็นเรื่องอะไร และขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับแฟนมวยปล้ำสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ